สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ มาฉลอง ตู้ใหม่กันนะครับ ทีนี้สุดหล่อไม่ร้อนละ ผู้บรรยายเนี่ยจะเหงื่อท่วมแล้วครับ ก็เสร็จมาเมื่อวานนี้ครับเพิ่งไปเอามาเมื่อวานนี้ครับวันนี้ก็มาทดสอบเลยเอาแค่อันนี้ครับกระทงนี้ จะโลดโผนโจรทะยานได้เหมือนเก่าหรือเปล่าครับท่านผู้ชมก็ ติดตามดูกัน แม่ใฝ่ฝันอยากจะได้ครับอย่างว่าโอ้โหร้อนจัดเลย เมื่อคืนก็มีฝนตกมาพอประมาณ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงมั้ง ดินก็ชุ่มๆหน่อยนะครับ ทีนี้ก็เรามาดูกันนะครับว่าสุดหล่อติดตู้แอร์แล้ว มันจะมีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่า แต่มีแน่นะครับค่าติดตั้งนี่ ก็แสนกลางๆปลายๆนั่นนะประมาณนั้นแหละครับยังไม่แน่นอนก็อยากรู้ก็คอมเมนต์แล้วกันเนาะ ทีนี้ละไม่บ่นว่าร้อน ทีนี้จะบ่นว่าขี้เกียจจะหาข้ออ้างแล้ว ไอ้เรื่องไถมันก็ปกตินะครับแต่ว่ามันจะหนักกว่าเดิมนะครับท่านผู้ชม แล้วมันก็จะเย็นสบายกว่าเดิมโอ้โหน่าอิจฉาจริง เดี๋ยวอีกสักรอบสองรอบนะครับเราก็จะขึ้นไป ชม บรรยากาศข้างในนะครับที่เรานำเสนอไปบ้างแล้ว ก็หนักนี่นะไม่น่าต่ำกว่า500 โลละมั้งดูแล้วดูสภาพเนี่ยครับ ลองที่จะลั่นได้เหมือนเก่าหรือเปล่า ถ้าลั่นไม่เหมือนเก่าเดี๋ยวถอดออก ไม่เอาแล้วครับถ้าดีก็ใส่ต่อ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะเล่าประวัติ รถคันนี้ให้ฟังนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมไปเรียบเรียงข้อมูลก่อนไปสอบถามรายละเอียดนะครับเดี๋ยวพูดไปมันจะ ไม่ละเอียดมันจะข้ามโน่นข้ามนี่มันจะไม่ถูกต้องด้วย ใจเย็นนะครับ ติดตามกันต่อไปล่ะเดี๋ยวจะ ละลายไอ้เจ้าสุดหล่อเนี่ยว่าประวัติความเป็นมาเป็นยังไงนะครับ เนี่ยถ้าเจอ เขาเผาสังปีแล้ว มันจะมีผลอะไรต่อมันจะมีผลต่อระบบ แอร์หรือเปล่า ก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับ จะทดสอบเฉพาะแค่กระทงนี้นะครับ เอามันขาดตกบกพร่องส่วนใด หรือว่าไม่เข้าตาท่านผู้ชมส่วนใด คอมเมนต์กันมาได้นะครับเรากันเองอยู่แล้วถือว่า เป็นลูกเป็นหลานของท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นเจ้าของช่อง ที่ร่วมสนุกกันด้วยกันนะครับ เมื่อวานได้ลองขึ้นไปแล้วนะครับ กว้างดีนะครับ เดี๋ยวเราจะ ใกล้ๆเสร็จก่อนนะเดี๋ยวเราจะขึ้นสักรอบสองรอบนะครับ ทีนี้ก็ จะขึ้นเลยนะครับ เอาละครับขึ้นมาข้างบนแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆโอ้ย มันจะมีตัดร่องน้ำนะมันจะเขย่าหน่อยท่านผู้ชม เฮ้โอ้โห
แอร์เย็นเจี๊ยบ
เย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบครับ ทีเนี้ยบ่นร้อนไม่ได้ครับจะบ่นว่าขี้เกียจ เนี่ยจะบ่นว่าขี้เกียจนะครับ แต่เย็นมากๆเลยเดี๋ยวจะพูดคุยกันไปด้วย อันนี้ ช่างปักเขา
โมดิฟายให้
มาติดตั้งให้แล้วไป เอาตู้มาจากไหนไม่รู้เบ็ดเสร็จก็หมื่นไอ้แสน
แสง
กลางๆไปปลายๆแหละประมาณนะครับ
กลาง นั่นแหละครับ
เดี๋ยวค่อยรวบรวมดูใบเสร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใบบินยังไม่ได้แกะเลย
บินอยู่ข้างหน้าเนี่ยนี่สินเต็มไปเนี่ย
ใช่ใช่ นี่สิ
ดูดิว่าจะลั่นได้เหมือนเก่าเปล่า ตอนนี้ถอยนะครับ
ชิวเลย
โอ้ยทีนี้ผมจะลำบากอยู่คนเดียวอยู่ข้างล่างท่านผู้ชม โอ้โห เนี่ยมันจะมีถ้าจะเป็นฝุ่นก็แบบพวก ฟางที่เขาเผาเนี่ยครับเนี่ยฟางที่เขาจุดไว้เนี่ยครับ
ฟางที่จุดเนาะ ติดหน้ากระจังหม้อน้ำ มาร้อนๆนะ
เดี๋ยวนะครับรายละเอียดรถคันนี้ใจเย็นหน่อย ขอรวบรวมข้อมูลหน่อยนะครับต้องไปถามอาจารย์โบ้ด้วย เดี๋ยวเราดูข้างหลังบ้าง
ยกล่องเลย
มองผ่านหลังก็โอเคอยู่นะครับ
มอง
เห็นอยู่
ยกล่องแล้ว
ไม่มีหลงรอยแน่สบายสบายครับ นี่สบายแล้ว เดี๋ยวไอ เราก็ถ่ายเดี๋ยวตอนปรับพื้นที่นะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวดันให้ดู
เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้ถอยหลังนะครับ ดูเนี่ยเครื่องเสียง โอ้โหไม่เน้นทำงานแล้วจะเน้นบันเทิงอย่างเดียวครับท่านผู้ชม โอ้โห ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอากล้องอีกตัวนึงวางไว้ข้างหลังนะครับ แต่มันเสียอย่างเดียวต้องไปตัดต่อ
เฮ้ยมันเข้าดีเหรอ
มันฝนมันตก
ตู้หนักเลยเนาะฝนตกเมื่อคืนด้วย
ฝน มันตกเมื่อคืนด้วยตู้ก็หนักด้วยนะครับ ก็ไม่น่ามีผลอะไรครับนอกจากว่า
เนี่ยดัน ตอนดัน ไม่รู้ว่า
เวลาฟางเนี่ยฝุ่นเนี่ยจะหาคือปัญหานะครับจะต้องล้างแอร์บ่อยหรือเปล่า
ใช่ใช่
โอ้ยอด เย็นเจี๊ยบเลยท่านผู้ชม โอ้ มีเครื่องทรงเครื่องเสียงนะไป เลยอะทีเนี้ย
เหลือที่วางแก้วเหล้าเดียว
เหลือที่วางแก้วเหล้า อ้าวนี่ภายในครับ ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหโอ้โห เบาๆสิท่าน กล้องจะหลุดมือนี่ครับการกุของช่างปักวังหิน ฝีมือเหมือนกันเนี่ยแต่ยังต้องเก็บรายละเอียดอีกสักนิดหน่อยนะครับตามตะเข็บ เพื่อความสวยงามและความเรียบร้อยเผื่อ
ไป
อากาศและขี้ฝุ่นมันจะเข้ามานะครับ
ทำ VIP หน่อยนะ
เอาละพอแล้วแค่นี้ พอ500,000แล้วปีนี้ นี่นะครับคาร์ดรถคันเร่ง
นี่แล้ว ดูนั้นด้วยนะคันนู้นเราวิ่งขนาดได้ป่ะเดี๋ยวจะวิ่งให้ดู
แล้ว
คันนั้นอ่ะ
เดี๋ยวไปดูเลยนะจะวิ่งเดี๋ยวคันขวางจะไม่รู้ว่าวิ่งได้เปล่าครับท่านผู้ชม
คันขวางอ่ะนะดูให้ดูนะ
ดูภายในทั่วๆไปก่อน
นี่คัน คันเร่ง
โอ้โหเนี่ย
อันนี้ความร้อน
เหรอใส่มาแล้วเหรอ
ใส่ความร้อนอันนี้
อ๋อใส่ความร้อนแกความร้อนใส่มาแล้วไอ้ชาร์จ
ไดชาร์จ อันนี้ไดชาร์จ อันนี้วัดเทอร์โบ
โอ้ บูทโบ
ครับ
อันนี้
แล้วคันเร่ง
ถูก นี่เขาเร่งมาเปลี่ยนไว้ที่นี่แล้วนี่
ได้ คันเร่งไว้ปลายเท้า
ไม่เกะกะใช่ไหมซ้ายขวา
ไม่เกะกะชิว
โอเคคิว
ลองดูไม่ดีก็ถอดออกไป
อันนี้ไม่ดีเดี๋ยวซื้อใหม่ หมดไปหลายแสนแล้วปีเนี้ย
โอ้โห
คันนี้หลายบาทแล้วครับ
เครื่องด้วยอะไรด้วย
ไม่ได้ ที่ผายไม่ว่าต้องยิงเสียงไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะลงตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันจะไม่ได้บรรยากาศเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันดีกว่าเนาะ
ครับ
มาพอลงปั๊บเป่าฝุ่นเลยอะ ขี่ใหม่หมาหอมอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม ตอนเนี้ยแหมจะดูแลอย่างดีแล้วเดี๋ยวจะปล่อยเคอะอีก เดี๋ยวจะไปดู อีกข้างนะครับอีกกระทงหนึ่ง ว่ามันจะวิ่งคนาได้ไหม ถ้าวิ่งคนาได้เดี๋ยวจะ วิ่งให้ท่านผู้ชมดูสักคันหนึ่งนะ โอ้โห เหลืองเป็นจีวรพระเลยครับอันนี้ แหมบอกเสียปลั๊กทำไม่เก้าอี้อนุบาลให้ตัวไม่ยอมทำ ไหนก็จะได้ไปนั่งบนโน้นสบายๆหน่อย ไม่ได้แต่เดี๋ยวถ้างั้นมัน จะติดโกโปรก็มันก็ไม่ได้อรรถรสนะครับในการตัดต่อก็ เราไม่ใช่เซียนคอมซะด้วยต้องให้ลูกหลานน้องๆนุ่งนะครับในทีมงานเราก็ช่วยตัดต่อ โอ้ถ้าเกิดว่า กรณีที่ไม่อยู่ก็เดี๋ยวใช้โกโปร แม่ยังดีนะครับฝนตกมาเมื่อคืนไม่งั้นจะหนักกว่านี้นะครับฝุ่น สีด้านท้ายนี่มันจะเข้าไหมครับท่านผู้ชม ชอบสีไหนบอกเลยเดี๋ยวจัดให้เลย มันอาจจะกินน้ำมันหน่อยนะครับเพราะว่ามันก็ ต้องพ่วงคอมแอร์ไปอีกตัวนะครับ แต่แอร์นี่มันตัดนะครับ ถึงรอบมันก็ตัด แต่เย็นเจี๊ยบแน่โอ้โหขึ้นไปเมื่อกี้นี่ แหมมันไม่น่ามาเป็นรถไถไม่น่าจะไปทำอะไรเนาะ โอ้โหบอกเลยครับท่านผู้ชม พิจิตรร้อนมาก เหงื่อท่วมเลยครับ เขาขับตัดขวางรอยรถเกี่ยวนะครับท่านผู้ชมมันก็จะเขย่า มันไปเร็วไม่ได้นะครับมันเป็นรอยร่องน้ำที่เนี่ยครับรอยร่องน้ำที่เขาแหวกไว้ตอนเขา หว่านนะครับ พวกรถย่ำนะครับ เอาไปนุ่มๆไปก่อน ดูอาการด้วย ดูหลังคาผมก็ว่าไม่เท่าไหร่นะสีมันไม่คือนะไม่เข้า กัน ไม่รู้มันขัดตาผมอะแต่ว่าผมอยากให้เป็นสีอื่น เดี๋ยวค่อย ตกลงกันว่าจะเอาสีอะไรนะครับ หรืองั้นก็เอาอย่างนั้นน่ะอย่าไปเรื่องมากเลยแล้วแต่เจ้าของรถเขาครับ เดี๋ยวแต่งไปแต่งมามันจะเลอะเทอะนะครับก็เอาพอประมาณไปก่อน หรือไม่ท่านผู้ชมดูคอมเพรสเซอร์นะครับ มันอยู่ด้านไหนน่าจะอยู่ด้านขวามือเรานะครับ เดี๋ยวให้เขาเลี้ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวสักครู่ให้เขาเลี้ยวก่อนครับเราจะได้ ชมคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ นี่ครับเขาวางไว้ด้านนี้นะครับแล้วก็โน่นไปนู่นเลยนู่น ลอดไปด้านล่างนะครับ แล้วเข้าไปด้านหลังนะครับ มันจะตัดนะครับ นี่นะครับตัดแล้วเพราะว่าพอตัดปั๊บเครื่องยนต์ก็จะเร่ง ถ้ามันทำงานก็เครื่องยนต์ก็จะ หนักหน่อยก็จะอื้อครับ หลับไปแล้วมั้งน่ะ เอาลุยต่อครับ ก็ยังอยู่ประมาณที่ 98-99% นะครับยังไม่ 100% เดี๋ยวเราไปปรุงแต่งนิดนึงนะครับภายใน ขาดตกบกพร่องเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับท่านผู้ชม ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วก็ใหม่โอกาสหน้านะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ